สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมมาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง ตอนนี้นะครับดอลลาร์อยู่ที่บ้านบ่าวเฒ่านะครับผมมาอ่าร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ ของบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องนะเพิ่นได้เฮ็ดเรือนเสร็จแล้วแล้วก็ทำบุญก็มีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมทำบุญกันหลายนะครับผมช่องยูทูบเบอร์ทีมงานเดียวกันทั้งหมดนะครับก็มา ในมื้อนี้นะครับมาร่วมงานแล้วก็ได้ยินว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันแล้วพี่น้องนะครับก็สิมีตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องพร้อมนะครับผมเดี๋ยวก็สิพาเบิ่งบรรยากาศนะครับแล้วก็สิไปถามบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดนะครับแล้วได้ตัวเลขแนวทางตัวใดพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปฟังนำกันก็แล้วกันช่วงนี้นะครับเบิ่งบรรยากาศกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม
เราหนักแหม่เราผู้น้อยแหม่ไก่ข่อยตัวไผ่ข่อยผู้ใหญ่เนาะ ว่าว่าส่วนสิฮอดเวลาเบิ่งนู่นนี่มันเบาหนักว่าซั่น
ครับอันนี้ก็เป็นทีมงานยูทูบเบอร์นะครับประจำหมู่บ้านพี่น้องพหัสนะครับมดมัด ชาแนลเดือนตะกาวเจ๊แดงแม่หมูนะครับบ่าวเฒ่าดอลล่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางเด้อพี่น้องนะครับ
งานทันได้ส่วง ติ๊กติ๊ก
นี่ครับผมกำลังตัก
เอาแล้วครับผมใส่บาตรแล้ว
ครับ เจ๊แดงกำลังตักบาตรนะครับผม ปูกับพรมน้ำมนต์หลังจากที่ตักบาตรทำบุญแล้วนะครับเดี๋ยวเราสิไปถามบ่าวเฒ่าเบิ่งก็แล้วกันพี่น้อง ครับว่า เพิ่นฝันว่าจั่งใดแล้วก็ได้ตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ตอนนี้กำลังใส่บาตรอยู่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันนะครับก็แสดงความดีใจกับบ่าวเฒ่านะครับผม นะครับได้เป็นเรือนเป็นซานนะครับให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆเด้อนะครับผม ถือโอกาสอวยพรให้บ่าวเฒ่านำเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อ้าว มื้อหนึ่งหันเห็นบ่าวเฒ่าย่างไปทางหลังเนี่ยพี่น้อง ครับ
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 เพิ่งนอนตื่น
ครับพ่อแม่ พี่น้องนะครับ
ยูทูบเพิ่งนอนตื่นเลยบ่ยอม
ปู่ย่านะครับผมเพิ่นก็มา
ลง
ร่วมงานนะครับ
ห้องนำผม ผมลอยออกมาข้างหลังแล้ว มันเห็น
ดีๆมือสองมือเนี่ยมันนะครับเด้อ บนบอกล่าง
เอานะครับผมพหัสกำลังคุยกับบ่าวเฒ่าอยู่ตัวหันพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
มันใจบ่งวดนี่มันใจ
นี่ครับผมพหัสบ่าวเฒ่ากำลังคุยกันนะครับผม
สองงวดเลยนี่ฝัน ตั้งแต่งวดเจ็ดหนึ่งฝันลงให้ เอฟ ซี หนึ่งเจ็ดความฝัน มาเจ็ดหนึ่ง งวดที่ผ่านมา
งวดที่แล้ว
ให้เก้าหนึ่งมาหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งมาหนึ่งเก้า
แมน
งวดนี้
งวดนี้
เขียนให้แล้ว
ฟันเขียนให้แล้ว
เอาเลขปูบ้างเถอะเลขปู
เหล็กปูนี่แล้วปูที่มา ปูที่มาขึ้นบ้านไม่ให้นี่แล้ว
อ๋อครับผม
ครับปูยำเลย
ย่ำเลย
ครับกับเลขความฝันบ่าวเฒ่า
เลขฟันบาเท่า
แมน
ครับผม
งวดนี้ถ้าเข้าคืองวดที่สาม
งวดที่สาม
แมน
งวดนี้ฟันตัวเดียวด้วยเหรอเอาวิ่ง
งวดนี้ฟันตัวเดียว
วิ่งไหม
วิ่งเก้า
แมนบอ
มาให้เห็นบนล่าง เก้าพี่น้อง
ฟันเก้า
ครับ
เออ
เก้า
เก้าดิ
เก้ามาหลักหน่วยด้วยแม่
แมนบอ
แมนเจ็ดสามเก้า
ครับ
แมนบอ
โอ้ยออกสามเก้ามาหลด
อย่าว่าถอ
ซื้อไปแล้วสองแสนแล้ว
งวดนี้แหละของผมเนี่ยดับเก้าบนกลางวันนี้
เอา
ฮ่าฮ่า
ท่านผู้ชม หัดว่าดับเก้าบนล่างแต่เบาถอว่าเก้ามา
แมน บอเถ่าว่าเก่ามากเลย
มาหลักหน่วยพอแม่
หลักหน่วยด้วย
มาหลักหน่วยด้วย แมนสามใส่
แมนบอ
แต่ที่เบาถอนี่เก้าศูนย์เก้าสามเก้าเบาถอจะกลับเก้าไปอยู่หลักหน่วย
เก้าหลักหน่วย
มาคือศูนย์เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า
ศูนย์เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า
แมน
อ๋อครับผม
เก้าหลักหน่วย
เก้าหลักหน่วย
เลขขันน้ำมนต์ปูเนาะคุณแม่เนาะ
เอ้า
เอาแล้วที่บ่าวเฒ่าฝันฝันว่าอย่างไร
นี่ดิเมื่อเช้าเพื่อนเขียนมาโยนลักสิบ
ความฝันฝันงวดนี้คือฝัน
ครับเอาความฝัน
ผู้เฒ่า
ครับ
หาบ หาบกระตามา
ครับ
มีบักโม่ ฝั่งหนึ่งสามหน่วยฝั่งหนึ่งหาหน่วย
อ๋อ อืมผู้เฒ่าคนเก่าน่ะบ่ครับ
ผู้เฒ่าคนเก่าคือมั่นใจคือความฝันนี่ถ้าฝันเห็นผู้เฒ่า
อืม
คนเก่านี่เก่ามาแน่นอน
แมนบอ
อ๋อ
เล่าหาบ
แมนบอ
ครับ
อ่า
งวดนี้ไม่มีเจ็ดให้ปาดคอ
เล่าหาบ อ่านเอาเดินสกาว
โอ้ยอย่าบอกเลยถึงกลาง
ใช่ล่ะเจ๊เจ็ดตัวไหนเจ็ดตัวไหน
ไม่รู้ว่าเจ็ดอะไร
บ่
แต่ว่า
เก้าหาบ
จะเป็นหลักไหนไม่รู้
ครับ
แต่ว่า ชอบชอบเจ็ดชอบห้า
ฟันเลยเก้าศูนย์ เก้า
ครับผมเอานะครับ
ฝันดีมากเลยซื้อหวยแล้วฝันดีฝันว่าได้กิน
บ่ ฝันว่าได้กินความ
แมนเมื่อคืนอธิษฐานไว้
ครับผม ครับ
สายฟ้าบอยู่บนไปนอนน้องหลวงไปเพิ่นไป รอเลือกตั้ง
ครับ
คณะกรรมการ
อ๋อ
เล่เมื่อคืนเผาปู
เก้าศูนย์
แต่
ครับ
เก้าสามเก้าสี่
ว่า
ครับ
เก้าห้า
ให้
แต่กลับด้วยพี่น้องเด้อเอาเก้าไปอยู่หลัก
ลูก ฝันว่าได้กินเด้อ
ครับ
เพราะว่าสายฟ้าบอยู่เมื่อคืนนี่
อืม อืม
พอไปเรียกตั้งเลขเอ้า
ให้เน้นเลย
คันเลขกี่
เน้นตัวกลับ
ได้ถือแล้วนี่ให้ฝันได้กิน
เน้นศูนย์เก้า
อืม
ฝันว่าได้กินนี่ดี
สามเก้าสี่เก้า
ครับผม
นั่นแหละ
ห้าเก้า
กินข้าวต้มยิ้มหนึ่งโอ้ข้าวต้มแซ่บแซ่บ
บ่ แซ่บคักเลยแม่นบ่เอานะครับผม
แต่ว่าเห็นยายขวัญเห็นนาวาง เห็นนาหลอดนั่งสวดมนต์อยู่
เอาสิบ่ถูกนำกันบ่
เลขมันซื้อตัวใดบ่รู้
อืม
วันนี้ก็เลขสวดมนต์น้ำเงิน
อืมนะครับผม
ที่แรกนั่งเพิ่นนั่งสวงผมยังอยู่ข้าง
เจ็ดแน่นอน
เป็นยัง
โอ้เจ็ดแน่นอนแม่นบ่ของเจ้อะ
เรามัก แมน
ครับผมอ๋อเจ็ดแน่นอนของเดือนสกาว
เจ็ดสามเลย
เจ็ดสามไว้
เนาะ
ปู่เราส่งมาบอก
ฝันจังใดผู้ใด
โอ้วัดป่า
ปู่วัดป่า
นี่บอก
เออปู่วัดป่าเนี่ยเพิ่นมาคอมเมนต์ใน Facebook ว่าฝัน
วัดป่าเส
โอ้ยวัดป่านี่หลายอย่าบอกหลายเที่ยหลาย
โอ้เฮานี่ละ
เอาคือให้สองเก่าที่ไปกันน่ะ
บออันนี้เป็นเลขเพิ่นย่ำ
เพิ่นมาฝันย้ำเพิ่นมา
ย่ำ
บออันนี้เพิ่นย่ำให้บ่าวเฒ่าซื้อแม่เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ
ฝันให้มา
อ่า หกโมงยี่สิบเก้า สิบสี่เราย่ำ เราย่ำเราย่ำวันแต่ว่าเราย่ำ
อ๋อเป็นเวลาที่ เริ่มขึ้นบ้าน
วันที่
อ่าแต่ว่าเราของย่ำดูแม่แม่
ครับผม เพิ่นเว้าย้ำดู
บ่เท่ามันมีเก่าจังหวัดเต้
มีเก้า
งานบ่เอาผมว่าบ่มีผมว่ามื้อนี้
แมนเอา
เอา
เก้า
<laughs> แล้วของมหัดตัวไหนเอา
อะ
มหัด
สามแปดสามห้า
สามแปดสามห้าอ๋อ
สี่แปดสี่ห้าอ๋อ
ครับ
อ๋อ นะครับผม
นี่ละ
สามแปดสามห้าสี่แปดสี่ห้าตัด
แม่น
ครับผม
บ่มีเก้า
บ่มีเก่างวดนี้ตัดเก่าถิ่มเลย
บ่าวเถาฟันเลยพี่น้อง
ครับผม
มีเก้าให้เห็นบนล่าง
แม่นบ่ เอา
แมนครับถ้าถ้าเก้ามามาหลักหน่วย
ให้เป็นไปครับผมเนาะ ครับผม
มา
อืม
แม่มีสามเอาจับไปใส่
หลักหน่วย เอาสามเก้าเลยแม่
เอานะครับ
สามแปด
เอามดมัดว่าจังไหนมดมัด
สามแปดสามห้า
ผมบ่พอของเกี่ยวครับผม
สี่แปด
<laughs>
เลขจาก แม่นมากครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับผมให้
นะครับ
เอฟ ซี ทั้งสองผมมาเบิ่งครับผมเนาะ
ครับผมก็ความฝันบ่าวเฒ่านะครับพี่น้อง
เดือนเพิ่นมักเจ็ดเดือนเพิ่นฟันเจ็ด ครับผมเดือนว่าเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
เดือนสกาว
แล้วอันที่ฝันว่าผู้เฒ่านี่ก็ เพิ่นหาบแตงโมมาให้
แม่นนี่บ่าวเฒ่าได้สามตัวเห็นมันมีเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์ห้า
อืมก็เลยแปลมาแล้วนะครับผม
เพิ่นเพิ่นว่างหาบแล้วเพิ่นยืนอยู่ตรงกลางหาบด้วยแม่
อืม
เพิ่นหาบของโม่มานี่แหละว่า
ครับ
เอามาให้ว่าซั่นเพิ่นว่าผู้เฒ่าผมฝัน
ครับ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
เก้าศูนย์
ครับ
ครับ
เพิ่นหาบเพิ่นหาบมาแล้วเพิ่นว่างเพิ่นว่าเอา
เฮ้ย
หาบกะหา
เอามาให้
ครับ
หาบกะหากะหก
ครับ
จุดเทียน
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่น ปู่เทศน์แล้วบ่ นะครับผม อ๋อ เนี่ยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม วันนี้ก็มาขึ้นบ้านบ่าวเฒ่า นะครับ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพี่น้อง นะครับผม ตามที่ปู ตามที่บ่าวเฒ่าได้เว้าในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เพิ่นได้ฝันก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ เพิ่นก็เลยได้เว้าความฝันให้ฟังตัวเลขนะครับ เพิ่นเขียนไว้นะครับผม เดี๋ยวตอนหน้าสิพาย่างเข้าเบิ่งใกล้ๆครับ ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ แนวทางความฝันบ่าวเฒ่างวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าเพิ่นเขียนไว้ข้างบ้านเลยนะครับผม ข้างกำแพงเฮียน เก้าศูนย์สาม นะครับ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้า เก้าสาม นะครับ สามห้าเก้า เก้าห้า นะครับ เพิ่นเน้นที่เก่าพี่น้องวิ่งเก้า แล้วก็มีเก้าสี่นำนะครับผม อ๋อส่วนฟังที่ปูบอกย้ำนะครับ เป็นวันที่กับเวลานะครับ เวลาหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผมมักชอบจังไดเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะมักบ่มากก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสีไม่เท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม โชคดีรวยๆเฮงๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ